สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Exam ยี่สิบสาม นะครับผม นี่อยู่เกม Singularity นะฮะ หลังจากเราเจอมีปลาในเรือไปแล้ว เราก็มาเจอมาเจอไอ้เบือกนี่กัน เฮ้ย อืม ไฟไหม้ burn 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 เออเข้าคอฮะ เกมนี้ใช้ได้เลยนะครับ เรื่องความสมจริงนี่ถือว่าไม่ธรรมดากันเลย ผมชอบมากๆเลยฮะ เอาละ ลงไปด้านล่างกันเลยจ้า เอ้ย อึ๊บ โอ้ อีเก้าเก้ามานี่ อือฮึ โอ้ โอ้ มีติดเวลาอีกแล้ว อุ้ย เปิดประตู เปิดประตู เอื้อ เอื้อ เออ ให้ตายสิ เออ ประตูเปิดแล้ว ไป เอาไปเช็คด้านในกันเถอะ เอ้ย ทางนี้เหมือนจะไปได้นะ แต่เดี๋ยว มาประตูนี้กัน อือฮึ หยิบ กล่องอาวุธก่อน อือฮึ ตรงนี้ก็จะเปิดได้เหมือนกันนะ เป็นหยิบอาวุธแต่เราไม่เอาเนาะ นี่มานี่มา เออเออสั่นสั่นโยกโยกโยก อุ้ย เรือจะแตกอะอืม อะไรเนี่ย ข้างในนี้ กระสุน โน้ต ไม่เอา ไบโอ นี่ไง ไบโอ อัปเกรดแทงนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงจริงด้วยสัตว์ประหลาด อืม เติมเลือดก่อน โอ้โห ให้ตายเสียมันมาอ้วก ใส่กันแบบนี้ อ้วก <laughs> สามตัว อยู่ดีก็อ้วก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  ให้ตายสิพวกคุณ โอ้ย ไม่ได้การอะไรอย่างงี้ ต้องหยิบลูกซองนะฮะ มาถือไว้กัน เลยดีกว่าเนาะ แหม ดูมันจะโหดร้ายไปแล้ว แค่เดินมาหยิบของเนี่ย สามตัวเดินเรียงหน้ามาอ้วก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  อือหือ อืม เออ เข้าคอนะฮะ โอ้โห แบบยิงตรงไหนเจ็บตรงนั้นจริงๆนะเกมนี้ สุดยอดเรื่องความสมจริง ผมชอบชอบ ไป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  อีกสองฮะ รีโหลดให้เรียบร้อย อือฮึ อีเก้าเก้า อีเก้าเก้า เฮ้ยปลา มีปลาด้วย อ๋อ ให้เราสนใจด้านหน้านะฮะ ไอ้คนนี้บอกให้เปิดประตูทีเถอะ กด R เพื่อเปิดประตูนะฮะ ไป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 เร็วเร็วเบียดเบียดเบียด ไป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  อ่ะฮะ โอเค เฮ้ย อืม อืม ปุ้ม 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 เล็งรอแล้วจ้า รู้ว่าจะมาแถวนี้ไอ้ตูดหมึก นะฮะ มัน มาตามเสียงนะ โอ้ นี่เป็นห้องนอนลูกเรือเนาะ เราก็ค้นของลูกเรือกันเลยดีฮะ อือฮึ อันนี้เอาเต็มเต็มกระสุนเต็มเนาะ อุ้ย โอ้โห แตกอะไรเนี่ย ไหลด้วย โอ้โห เรือเอียงนะ นี่อะไรเนี่ยอ๋อได้ด้วย ทำระเบิดได้ปะเนี่ย นี่ระเบิดไม่ได้ แต่ว่าขว้างได้นะฮะ เอ่อ นี่อ่างล้างหน้าอีกแล้วเนาะ ย้อน เฮ้ย อืม มานี่กระสุน กระดาษโน้ตเหรอ โน้ตไม่อ่าน กระดาษโน้ต อืม หยิบมานี่ โอ้ เต็ม ไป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  แล้วว่าได้กระสุนกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ หุย หุย อุ้ย โอ้โห โอ้โห ตกใจเลยไอ้บ้า อยู่ดีก็โป้งพังประตูมานะฮะ เออ ดูกำแพงพวกนี้สิครับ เออ ย้อน อือหือ หยิบมานี่ เออ ขึ้นไปชั้นบนนะตรงนี้ แต่ว่าเหมือนจะตันนะ ไป เฮ้ย โอ้ ไม่ติดเวลากันนะฮะ อะไรเนี่ย อือหือ ปิดประตู โอ้โห รู้สึกว่าประตูจะหายไป วิ่งมาจากทางนี้นะ โอ้ย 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 อู้ อู้ เรือโยก ไปดีกว่า อืม โห ทำไมมันให้กระสุนเยอะอย่างนี้เนี่ย แสดงว่าเดี๋ยวผมต้องเจอของโหดแน่ๆเลย มีไมโครโฟน มีอะไรเนี่ย ไทวิสเพเปอร์ อ่าฮะ กระสุน อื้อหือกระสุนเต็ม แหม ให้เยอะกันขนาดนี้แสดงว่า ใช้ ใช้มาก ใช้มาก นี่คือแผนผังเรือนะฮะ ซึ่งเหมือนจะช่วยอะไรไม่ได้เลยทีเดียว เอ่อ ก็เต็มอีก อ่า นี่ ตู้เซฟนี่ อี เก้าเก้า อี เก้าเก้า มานี่ เห็นไหม ไหนย้อน เปิดใหม่ นี่ ไม่มีนะฮะ ควรจะไปทางไหนเนี่ย ทางนี้มันตันไปแล้วว่ะ ทางนี้เนาะ เช็ค อ่า ใช่จริงๆด้วย เปิดประตู อ๋อ อุ้ย โอ้โห แรงระเบิดตามไปหมดเลยฮะ อืม เอามานี่ เอามานี่ เอาดิ เอามานี่ เร็ว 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 เออ อีเก้าเก้านะฮะ เก็บ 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 อืม อุ้ย โอ้ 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 jumper jumper อุ้ย jumper jumper อือหือ อือหือ อืม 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 reload ให้เรียบร้อยครับ deadlock deadlock ชาร์จ deadlock มีอีกไหม ไม่มีว่ะ กำ ปล่อยแม่ง อืม ย่อ อืม ฮึบ นี่ไง มึงโดน ตั้ม กระสุน slow ฮะ พุ่งไปหา เอือ เอือ ดูกระสุนดิ อื้อหือ ดูสเต็ปกระสุนเวลาพุ่งเข้าไปกระแทกตัวนี่แบบสุดยอดมาก อ่า อะไรเนี่ย S โอ้ย โอ้ Escape before the ship sink เอ้า ให้หนีออกจากที่นี่นะฮะ ก่อนเรือจะจมนะครับผมตามข้อความที่เขียนไว้เนอะ ไอ้พวกข้อความนี้ก็เหมือนว่าจะคอยช่วยเหลือเรามาหลายครั้งแล้วนะ แต่บางทีก็เป็นข้อความที่ดูเหมือนว่าจะช่วยอะไรไม่ได้เลย บางครั้งบางทีนะจ๊ะ
The G P S has you in the cargo hold.
อ่า
Excellent. You shouldn't be far from the bomb now.
excellent อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อุ้ยอะไรติดไปลงไปชั้นล่าง เออ มาสิ อ๋อเติมเลือด เออดีมากแถวนี้ตุ่มแตกหมดแล้วดีดีดีโอ้ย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 เรือโยก อืมเฮ้ย deadlock deadlock ลงอืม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  สัตว์เอ้ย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  แย่แล้ว deadlock deadlock ก่อน อืมนี่แน่ตูมแปะแตกนะฮะ โอเค ฉึกฉึกไป โอ้พวกมันก็ออกมาเต็มกันโอ้ยมีหัวคนด้วยนะฮะแถวนี้ ไม่ใช่อะไรนะ เป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรเฮ้ยของสร้างเหมือนเหมือน เรื่องดีๆอ่าเก็บมานี่เรียบร้อยเฮ้ย jumper slow แดกตั้ม deadlock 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 วืบครับ deadlock ตั้ม ตั้ม ตั้มหัวดูช่วงเวลาที่กระสุนพุ่งเข้าหาตัวฮะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ชอบอะเออ ไม่รู้กี่ damage อะแต่แม่งสนุกมาก ไปไปเช็ครอบๆเรืออ่ะ หยิบ อี เก้าเก้า อีกแล้วไปครับเรา ชอบอะใช้ deadlock มากแบบสะใจมากๆเลย ไอ้ตุ่มอะย้อนแม่งซะก่อน อือฮึ นี่ก็เพียงอะไรเนี่ย เพียงกระซิบมาไม่ใช่ละ บอกฉันสักคำ เจอไม่รักไม่อยากจดจำลืมจดเรียบร้อยความสำคัญ นั้นหากเคยหวานชื่น เรียบร้อยตายนะฮะ ไอ้ยะนี่มันที่อัปเกรดนี่หว่าแรมแรมแรมไปที่ Hero Peak นะฮะ โอ้โหแถบเลือดผมอะไรเนี่ย armor นะฮะ Discare อ่า damage อือฮึ อ่าทักกันเลยทีเดียว อ่า ซี เอ็ม ดี Ammo อะไรวะเนี่ยเอาเอาเอาไหนดีเออ Inventory เอาไหนดีมันมันดีทุกอันเลยอ่ะเอา เอาเลือด ดีไหม Equipment ดีกว่าเลือกมาสักอันหนึ่งเนาะ Equipment Heal Can heal for each kill โอ้โห หรือจะเอาเอาเอาเอ่อ Search and Destroy ดีนี่พีคนะฮะเพิ่ม Deadlock ไป Deadlock สองอันอ่าชอบชอบ Deadlock สนุกดี Rock you ไม่ใช่ละอ่ะช่างมันเก็บตังค์ไว้ก่อนนะไปออกมาจากที่นั่นนะฮะ นี่แถวนี้ ตายหมดเลยเจอถังก็ไปถังเดียวอืมย้อน ครับเพิ่มเปิดโอ้ พยาบาลกดเทสเพิ่มเลือดก่อนนะฮะแล้วก็เอาพยาบาลเข้ามาอ่ะเยี่ยม ไป เช็คที่เช็ค เช็ค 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 ตัน เช็คครับ โอ้โห เคลียร์เรือนะฮะ เป็นภารกิจ clear the ship โอ้โห เก็บ แหม เรียกว่าเก็บ อี เก้าเก้า กันเป็นว่าเล่นเลยนะฮะแบบนี้ Deadlock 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 ครับ โอ้โห อย่างกว้างอ่ะ โอ้โห Deadlock ครึ่ง map พ่อคุณ โอ้โห พออัปเกรดมาแล้วกว้างมากๆเลยครับ ถือว่าโคตรคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะฮะ ขยายเวลา Deadlock เลย โอ้โห ดูดูกระสุนหยุดกลางอากาศไงล่ะ ไงล่ะมึง ไงล่ะมึง ไงมันมึง เจอ เจอบาลานุภาพ Deadlock อ่า อุ้ย อู้ ระเบิด โอ้โห เห็ดเพิ่มด้วยก่อน อ่า งงงง โอ้โห Deadlock นี่แบบสุดยอดนะฮะ นี่ครับ วีด พอปล่อยลงมาแล้วล่ะ วาบ โอ้โห ยังใหญ่อะ ให้ตายสิ ไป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  ดาบที่อยู่ใน Deadlock ก็ไม่มีใครทำร้ายอะไรเราได้อีกแล้ว <laughs> การเวลานี้ค่าคุมไว้น้อง โอเคนะฮะ ไป เอามาฝั่งนี้ เปิดประตู มีรอยเลื่อนรอยด้วย ไป ดูเปิดย่าง ไป อะไรฮะเนี่ย He is coming เขากำลังมา ใครกันวะ เฮ้ย ข้างล่าง หนีหนี วิ่งขึ้น วิ่งขึ้น อุ้ย ข้างล่างไฟฟ้าช็อตนะฮะ เอาย้อนกัน อืม
Renko, the ship is reverting.
โอเค เราซ่อม ไฟแล้วนะฮะ
It's starting to sink.
เรือกำลังจะจมแล้ว เราต้องรีบ
There's no way he'll make it with all of Demichev's men there.
ออกไปจากที่นี่นะฮะ เออ เรือ
Stop! Where are you going?
อุ้ยอุ้ย โอ้โหเรือจะแตกแล้ว อ้อยโอ้โหน้ำเข้า
To the freighter! Renko, I'll be there in a minute and draw the soldiers' attention away from you.
เต็ม เต็ม เออ อันนี้เลือกปืนอีกแล้วนะฮะ ไม่เอา ไม่เอา แค่นี้แหละ พอแล้ว แค่นี้สู้ได้แล้วนะ ไป อืม เอามานี่ เปิด โอ้โห อี เก้าเก้า เก็บกันเกลื่อนเลยนะฮะ ในเรือลำนี้นะครับ โอ้ เกม save ไปเนาะ ดี ต้องสมดำน้ำลงไปนะฮะ
Not yet.
บุมบุมบุม บุม
Get the bomb, Renko.
บุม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  บุม
I'll hold them off long enough for you to escape.
กด shift นะครับ เพื่อพุ่งในการว่ายน้ำนะฮะ เป็นการเหมือน sprint ไปนั่นเอง ใช่ปะวะ ผมพูดถูกไหมเนี่ย sprint เอ่อ เช็คขวากันดีกว่านะฮะ ขวาร้ายซ้ายดี ไอ้ที่นี่เฮียนี่มันขวาตันนี่วะ เฮ้ยเฮ้ย โอ ทู จะหมด โอ ทู จะหมด โอ ทู จะหมดแล้ว โอ ทู โอ ทู โอ อ่า สดชื่น ลงไปใหม่ฮะ ปึ๊บ อืม ซ้ายตันว่ะ ต้องไปขวา แต่ว่าผมมาถูก ถูกทางตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ ใช่ปะ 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 อ้าว นี่ อ๋อ นี่ว่ายมาทางนี้ อะไรเนี่ย ทางด้านหลังนะฮะ ด้านหลังมีอะไรไหม หลังไม่มีอะไรเลยนะฮะ อ๋อ ขึ้นมาหายใจข้างบนก็ได้ แหมวะโถ อ๋อ ไม่ได้ต้องดำผ่านว่ะ ไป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  ไปเรื่อยๆนะท่ากบอือฮึ อู้อู้อุ้ยอะไรอะ อะไรอะมันเหมือนจะจับเราได้ด้วยอย่าไปโดนมันแล้วกันนะฮะ น่ากลัวน่ากลัวโอ้ยเป็นดงเลยพ่อคุณเอ่อหายใจก่อน สดชื่น ไป ลงไปใหม่นะครับ ผม โอ้ ไอ้นี่คือแกนลูกระเบิดนะฮะ Take อี เก้าเก้า บอมโอ้โห เก็บเก็บนะฮะพีทค่อยๆหยิบอึ๊บ ประกอบกับที่เดิม ได้ไหมเนี่ย ดูมันโอ้โหค่อยๆหยิบออกมาจากแกนก่อนนะฮะ อ่าโอ้โหเป็นโปเกบอลกันเลยทีเดียว เยี่ยม เอาโปเกบอลมานี่ อืม <laughs> เสร็จ ทีนี้เราก็เอาระเบิดเนี่ยไปยัดอุ้ยเอาล่วงแล้ว ออกก่อนออกก่อน หายใจหายใจอ่า ลงอีกรอบเพื่อมาดูข้างใน อ่าฮะ โอเคขึ้นมาด้านบนได้แล้วนะครับ ปั๊บปั๊บเก็บเก็บได้เก็บเก็บ แถวนี้ ควรจะไปทางไหนต่อเนี่ยเออ อึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหระเบิดโอ้ยไฟฟ้าช็อตด้วยเหรอแถวนั้น ได้สิในน้ำก็มีไฟฟ้านะฮะและน้ำก็กำลังจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องหนีขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอ่ะ อีเก้าเก้ามานี่ของต้องใช้ไอ้บ้า เอ่อ อันนี้ไม่ได้กด F อีกทีฮะสแกนอ่าตามรอยประวัติศาสตร์กันไป อือฮึ ให้เดาเล่นๆนะว่าเดดล็อกไม่กันน้ำ <laughs> อ่า เช็คฮะ ดูนะครับโอ้โหน้ำแม่งเริ่มท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ ต้องรีบไปจากที่นี่กันแล้ว นี่เอาเอากันเหนียวเอา เดดล็อกลงอ่า อุ้ยอุ้ยน้ำอุ้ย แม่ง กูสาห์จะเอากันน้ำซะหน่อย เรียบร้อยเลยฮะ เรือแตกนะครับโป้ง น้ำอัดหน้าเข้ามานะยังโชคดีที่เรายังมีสติยังไม่น็อกไปนะฮะ เนี่ย เรือแตกแล้ววายออกเลยครับปั๊บปั๊บ บุ๋ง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 วายออกไปวายออกไป เออขึ้นออกไปด้านบนใครวะด็อกเตอร์โอ้สวัสดีด็อกเตอร์ เออขอบคุณมากครับเออปีนดึงขึ้นไปหน่อย
Captain Renko, thank heavens you're all right.
โอ้ไม่เป็นไรขอบคุณสวรรค์นะที่คุณรอดมากับตันแรงโก้แรงโก้
You did it.
เออ
You got the E ninety-nine bomb.
ใช่ผมไปหยิบ อี เก้าสิบเก้า bomb มาจากอดีตนะฮะ อืม เหนื่อยกันเลยทีเดียวเฮ้อเป็นลมไปเลยนะเรา อืมเกม save นะครับก็ do not turn your system กันนะจ๊ะ อือฮึ อือฮึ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  The Pearl นะครับ ชื่อเหมือนกับ Black Pearl นะฮะ อะไรเนี่ย อี เก้าเก้า Racing Complex อ่ะฮะ อะไรเนี่ย อะไร อะไร อุ้ย อยู่ที่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน นี่เราฟื้นมาที่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ค่อยๆลุก เอ้า ด็อกเตอร์ อ้าว เดี๋ยว เก็บก่อน อืม เดี๋ยว <laughs> เรื่องโดของนี่มาก่อนใครเพื่อนเนี่ย อะไรเนี่ย หมี teddy bear กด R teddy bear กด R นะฮะ <laughs> มันจะมีเสียง teddy bear พูดกับเรานะฮะ ด็อกเตอร์หนีมาซ่อนตัวแถวนี้เหรอจ๊ะ อืม เช็คอาวุธกันดีกว่านะว่าเรามีอาวุธอะไรกันบ้าง อือฮึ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  เอา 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 launcher ไปเล่นดีไหมเนี่ย แหม ไม่เป็นไร เอาเนี่ยแหละ สองกระบอกลูกซองกับปืนกลแค่นี้ก็น่าจะอยู่ละ
Ah, good. You're awake.
อ่า ผมตื่นแล้วครับ
I regret to inform you that Catherine... Well,
อือฮึ
I tried to stop her at the dock, but she wouldn't listen to me. She wanted to draw the soldiers' gunfire to make sure you escaped with the E ninety-nine bomb.
อ้าว อ้าว
She was...
ไอ้ผู้หญิงนะฮะ ก็เหมือนว่าจะ
She must
อ้าว เย้ ด็อกเตอร์นี่แม่งก็มีความสามารถพิเศษนะ สามารถอยู่ในห้วงกาลเวลาได้เช่นเดียวกับเรา ไม่ใช่แล้วนะ ฮะ แมป
Sacrifice to be in vain. We must succeed and stop Demichev.
อือฮึ อ่าฮะ เราต้องหยุดไอ้เดมิเชฟ นะครับ
Unfortunately, the bomb you found is not properly charged. You have to cook.
อ๋ออ๋ออ๋อ
It's out of the facility where there is,
ตกใจ ต้มอะไรกินเนี่ย
or I suppose I should say was,
เออเฮ้ยเดี๋ยวกันดิ ซีเรียสปะ เนี่ยอ่า
something in need.
มีขาแมลงด้วย อะ
Do quickly, Captain. Demichev is closing in on us.
เอา อี เก้าสิบเก้า Bomb นะฮะ
Please, you should go.
ไปวาง แล้วก็เซตระเบิดซะให้เรียบร้อย ไป เราควรจะไปกันได้แล้ว ไป เปิดประตู สองข้างเลยด้วย อ่า Game save not turn your system ผมควรจะไปทางไหนดีเนี่ย ทางนี้มันก็น่า น่าลงไปเหลือเกิน กด F มันก็บอกไปทางนี้ แต่ว่าแบบ ฮี่ แป๊บนึงแล้วกันนะ อ่าฮะ ขออนุญาตเช็คฝั่งนี้ก่อน ประตูก็ติดนะครับ อืม ประตูก็ติดอีกแล้วนะฮะ มันจะลงไปได้ โอเค เราลงไปด้านล่างกัน ชึบ เช็ครอบๆนี้ก่อนนะครับ แถวนี้ แถวนี้ แถวนี้เมื่อเป็นเขตกักกันพิเศษไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะฮะ อึ๊บ ปีนขึ้นไป ชึบ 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 โอเค กดสไลด์สะพานก็ได้ นี่ สไลด์สะพานนะฮะ มันก็เป็นทางลง ลงไป โอ้โห ลงไป ไปยัง เออ เอา นี่เก็บ เก็บ อี เก้าเก้า สำคัญมาก อ่ะฮะ แล้วผมจะ จะขึ้นไปอย่างไรล่ะครับเนี่ย เดี๋ยวกันนะ Hey hey how can I get in อ๋อ ทางนี้นี่เอง อ่ะฮะ อ๋อ เอาไว้ปีนขึ้นนี่เองทางนี้ปะโถ น่ะสบมยหสบายมาก อย่าห่วง ไปซ่อมสะพานว้าเสร็จแบบวิ่งไปเลย นะ นี่เรารู้แล้วใช่ไหมเราเห็นแก้วแล้วว่ามีไอ้เฟือกนั่นมัน มัน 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 มันอยู่ข้างในนะฮะ อ่ะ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  อ่ะอ่ะ
After the Singularity exploded, the service tunnels were used as a makeshift morgue for the dead and infected.
เดี๋ยว อัปเกรด เกมดีก่อน อือฮึ สโลแดกเลยนะฮะ
This won't be easy.
อยู่ใน อยู่ในนี้ อืม ฮีโร่พีค อะไรอีก เอาเลือดอีก โอ้โห บ้าเลือดเลยทีเดียวนะฮะ เอ่อ อะไรดี พวกพีคนี่ก็ดีนะครับ คือมันจะ มันจะบวกให้เลยนะ ไม่เหมือนพวก equipment นะ ไอ้ฟูชนี่ผมไม่ค่อยได้ใช้ ใช้เดดล็อกนี่แหละเยอะดี เอาละ อะไรดี อ่า เอฟเฟกต์ กับหยิบได้มากขึ้น เอาอะไรดี ตอนนี้มีพันเดียวคงต้องเอาหยิบได้มากขึ้นไปก่อนแหละเนาะ ไป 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 ครับย่อเข้าไปครับ เอ๊ะ เสียงอะไรวะ Q R เมาส์สาม เพื่อ เอ่อ Very Effect อ่า โอ้โห มันมีแต่ซากคนตายนะแถวนี้ เฮ้ย หลอนอีกแล้ว เฮ้ย อี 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 เด็ดล็อก เยสเป็ด ไงอะ หยุดไปดิ ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ โอเย โอ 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 งงดิมึง งงดิมึง นี่แน่ สโลเวลาแตกตาย ทุกคนนะ โป๊ะ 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 โอ้โห ยาวๆเลย ไอ้ข่อย วืบ ไงล่ะฮะ อี เดดล็อก อื้อหือ ล็อกไม่ถึงให้ตายสิ นะฮะ โอ้ย อ่า ถ้าเรายิงตุ่มนะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะโดดออกมาได้อีก แต่ถ้าย้อนเวลาตุ่มมันก็จะไม่ออกมา โอ้ย เอ้า เอ้า what the โอ้โห กด H เพิ่มเลือดก่อน อือหือ ที่เหลือเรียบร้อย มันอยู่แถวนี้แหละ รู้สึกได้ เอามานี่ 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 โอเค โอเค ผมว่าผมต้องรีบ รีบจบคลิปนี้แล้วล่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห มาเป็นขบวนเลย อืม เดดล็อกครับ เดดล็อกขังครับ เดดล็อก ไอ้หนู รู้จักเดดล็อกไหมหนู เอาละ เฮ้ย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  อืมนี่ก็มาใน deadlock นะ เฮ้ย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 เยอะเยอะอ่า นี่ถ้าเราไม่มี deadlock นี่ โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ นอนยิ้มตายไปแล้วนะเนี่ย ฝั่งนี้มีอะไรเนี่ย โอ้ ซากศพคนเต็มไปหมด ฝั่งนี้มีอะไร เฮ้ย น่ากลัวอยู่เรื่อยเลย อือฮึ เก็บเลือดนะฮะ นี่เหมือนจะดำน้ำไปด้านล่าง แต่เดี๋ยวผมจะฝากไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ไปเนาะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ โอ้ย นี่ก็เป็นพวกซากศพคนตายนะฮะ เต็มไปหมดเลย เก้าเก้านี่ อืม วางศพคนตายไว้นะฮะ ให้ตายสิ ช่างเลอะเทอะไปหมดเลย ตกลงว่าไอ้ cutscene นี่จะจบได้ยังเนี่ย ข้างในนี่ผมต้องหาทางเข้าไปอีกนะครับเนี่ย หรือเปล่าหรือไม่ต้องเข้า อ่า กลับมายุคปกติแล้ว ได้เห็นแล้วว่ามีของอะไรเปล่า ข้างในเนี่ยก็ไม่มีของนะครับ ไม่มีอะไรเลย It was a fool มันช่างโง่มาก อะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนนะครับ อือฮึ อือฮึ ฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ อ่า เปิดประตู อุ้ย อุ้ย อุ๊ย อุ้ย นี่ไงซะ อื้อหือ จ้องจับโยน กดเช็ดเพิ่มเลือดก่อนนะฮะ ย้อน หยิบของมานี่ หยิบของมานี่ มีอะไรไหม แถวนี้มันช่างดูน่าค้นหาเหลือเกิน โอ้ ประตูเปิดไม่ได้สักอันเลยให้ตายสิครับ ไปฮะเนี่ย Deadlock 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 โอ้โห คุณมึง อือหือ ดูจำนวนมาสิฮะ โอ้โห บันไดเพียบเลย นะครับ
You are now entering the E ninety-nine processing area.
เอา เอา ยังเหลือนะฮะ
I'm sure Demichev's men won't risk going in there.
อืม เปิดสิ หยิบมานี่ หยิบมานี่ เดี๋ยว กลับไปทางเดิมก่อน มันต้องมีทางสินะเฮ้ย เฮ้ย ทางเดิมอยู่ไหนอะเฮ้ย ไม่ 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 กลับไปไม่ได้แล้ว เออ คุณดูนะครับ ห้องนี้นะฮะ อุ้ย เฮ้ย มีของด้วย อ้า ไอทางที่ดำน้ำอะครับ ที่ผมพูดเมื่อกี้นะ ดำไปเลยนะ อย่าเดินมากับผม ดำไปเลย มันจะมีนี่ให้เก็บ โอ้ยเสียดายอะโอ้ ไม่ไม่เลย เชี่ยแม่งกูวายนี่ฮะผลของการเลือกทางผิดนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ มันเป็นแค่เกมเขาสามารถย้อนกลับมาเล่นใหม่เมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันย้อนไม่ได้นะเกมนี้เกมนี้แม่งออกแนวแบบ save อ่าสับสวิตช์นะครับ เปิดอะไรเปิดอะไรเนี่ย อ่ะเปิดประตู สักแห่งหนึ่งแหละ อือฮึ ไป ไปด้านนอกกัน โอ้ เกม save แล้วนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมว่าเราจะจบคลิปกันเลยดีกว่านะฮะ หลังจากความทรมานจิตใจนะครับ ที่ว่า เอ้ย ทำไมมัน ทำไมกูไม่หยิบไอ้นั่นมาด้วยวะ ไอ้เข้าไปหยิบไอ้กล่องนั่นนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย